ไหนๆสวนวัฒนธรรมก็ต้องโปรโมทอยู่แล้วงั้นเราก็มาจัดงานคอนเสิร์ตให้สองคนนี้ฉันตั้งชื่อให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ชื่ออะไร
คอนเสิร์ตสองสาว
โอ้โหไม่เอาอ่ะเชยกว่านี้มีไหมเนี่ยฮะ
มีชื่อดีกว่านี้ไหม
เพลงคลาสสิก50 ปีเชยกว่า
โอ้โห
นายล้อ Tvb เล่น
ล้อเล่นอย่าจริงจังอย่าจริงจัง
ศูนย์วัฒนธรรมจะพัฒนาใหม่จำเป็นต้องยกระดับ renovate ทั้งหมด
แต่งานยกระดับแบบนี้ใช้เงินเยอะมากนะ
หนูไม่ต้องควักเงินเองหาสปอนเซอร์เราจะร่วมงานอีเวนต์เยอะๆเอาเป็นว่าต้องดึงดูดคนที่สนใจศูนย์วัฒนธรรมมาเยอะ
ๆฉันก็รู้แต่อยู่ที่นี่ไปหาที่ไหน
คุณแค่พยักหน้าก็พอที่เหลือฉันจัดการให้ นี่อีกไม่กี่วันเขตต้าวานมีสัมมนานักลงทุนจะมีนักลงทุนแห่แหนกันมาฉันคิดว่าถ้าคุณเอาโปรเจกต์ศูนย์วัฒนธรรมไปเสนอน่าจะมีโอกาสนะ
เขตต้าวานเหรอ
ตอนนี้
ทำโกดังให้เช่าดีไหมด้วยทำโลจิสติก
ด้วยนะคะ
นี่นามบัตรผมนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่นามบัตร
จะมาเปิด
มีอะไรโทรหาได้นะครับ
ที่ก็กำลังมองหา
โทรหาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ
มาค่ะ
ไม่ต้องเกรงใจครับเมียผมไม่ต้องเกรงใจ งานต้องมาก่อนครับ
我要能遠去，能出走，找到我的主場。